สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับดิเดี๋ยว
สวัสดีครับก่อน
เฮ้สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะเริ่มเลยนะคะ
อ่าโอเค เริ่มเริ่มเลย อ่าท่อง
<laughs> No, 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 no.
ท่อง เลย ให้มัน
ก็เออ ก็กไก่ข้อไข่หรือลีเล่าข้อกบ
ให้มันดูให้มันดูก่อน
เราขอควายเข้าดังก็คนครึ่งกังคระคังกาปะงูใจกาตัวจานใช้ดี
ไม่ต้องเอาขึ้นมา
ชอชอชิงยีตัง
ไม่ต้องเอาขึ้น
ชอช่างวีดีสอโซลามจีชอเชอกูกายยอยิงชอพะดอชดาสุพันปอปดาคุณ ตอตาเกาลอย ทบาโตอาเขาโตปูดาวเอโกนอเนมามงดอเดโอมิมนนอเอาลาตุงทอทุ่มอันโคขอตาหันอโคทอทอดมตีอุมนออี นอลูกขอไฟบอบไม้ทากลมบอปากะกลมพอปรุอันดังฟอฝาโททาพอพางว่าตั้งฟอฟันชาฟันฟอสะเบาบาบาย มมาคือไก่ยอยาคิวใหญ่ลอเรือให้ใบลอลิงไงเราแต่ว่ามีสอสลาเกาโซโรซีเกาโซโซเอากระโด